ในโลกยุคปัจจุบันที่สถานการณ์ความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยในฐานะจุดยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาค ได้กลายเป็นศูนย์กลางที่มหาอำนาจต่างๆจับตามองและเบื้องหลังความแข็งแกร่งของกองทัพไทยนั้น มีเครือข่ายพันธมิตรลับที่พร้อมสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา พันธมิตรเหล่านี้ไม่เพียงให้การช่วยเหลือทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านข่าวกรอง การฝึกซ้อมร่วมและเทคโนโลยีทางทหารระดับสูงที่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนมาก่อน วันนี้เราจะพาไปเปิดเผยความลับ ห้า พันธมิตรสำคัญที่พร้อมยืนเคียงข้างกองทัพไทย รวมถึงการรีวิวสมรรถนะและราคาของขีปนาวุธ SK Auto ที่กำลังเป็นดาวรุ่งของยุทโธปกรณ์ไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ กองทัพไทยในยุคใหม่ไม่ได้ยืนอยู่ตามลำพังอีกต่อไป ความสัมพันธ์ทางทหารที่พัฒนาอย่างเงียบๆกับพันธมิตรทั้งจากเอเชียยุโรปและอเมริกาได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญในการยกระดับศักยภาพของกองทัพให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศ ระบบตรวจจับเรดาร์หรือแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยกลางที่ผลิตขึ้นในประเทศ แต่มีพื้นฐานจากความร่วมมือของพันธมิตรลับที่พร้อมให้การสนับสนุนเต็มรูปแบบพันธมิตรลับรายแรกที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก คือประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ซึ่งมีความชำนาญด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธและระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ การร่วมมือระหว่างไทยกับประเทศนี้ถูกปิดเป็นความลับมานานหลายปี มีรายงานว่าทั้งสองประเทศได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการพัฒนาเครื่องยนต์จรวดและระบบนำวิถีเรดาร์แบบแม่นยำสูง ซึ่งถูกนำมาใช้กับขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทยที่มีชื่อว่า SK Auto ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และมีความแม่นยำในระดับที่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศต้องจับตามอง SK Auto ถูกพัฒนาโดยโรงงานผลิตยุทโธปกรณ์ของไทยที่ได้รับเทคโนโลยีบางส่วนจากพันธมิตร โดยเฉพาะระบบนำวิถีและระบบขับเคลื่อนที่ใช้เชื้อเพลิงสองขั้นตอน เพื่อให้มีแรงขับที่สม่ำเสมอและสามารถปรับทิศทางได้ตามการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย จุดเด่นของ SK Auto ไม่ได้อยู่ที่พลังการทำลายเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีใช้เรดาร์แบบ Active Radar Seeker ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้อยู่ในสภาพอากาศแปรปรวนและมีสัญญาณรบกวนสูง ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่มีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถผลิตได้ราคาต่อหน่วยของ SK Auto อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นใกล้เคียงจากต่างประเทศ เช่น เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม หรือเมตอที่มีราคาสูงกว่าเท่าตัวแต่ SK Auto กลับมีอัตราการยิงสำเร็จในระหว่างการทดสอบสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอาเซียน และที่สำคัญคือมันถูกผลิตภายในประเทศโดยมีพันธมิตรลับคอยให้คำปรึกษาด้านเทคนิคอยู่เบื้องหลัง พันธมิตรลับรายที่สองคือประเทศมหาอำนาจทางทหารจากตะวันตก ซึ่งแม้จะไม่ได้เปิดเผยความร่วมมืออย่างเป็นทางการ แต่มีข้อมูลว่าประเทศนี้ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาฝึกอบรมทหารไทยด้านการใช้ระบบควบคุมการยิงและยุทธวิธีในสนามรบสมัยใหม่ การฝึกอบรมนี้ไม่เพียงช่วยให้ทหารไทยมีความชำนาญในอุปกรณ์ใหม่ๆ แต่ยังทำให้การปฏิบัติการร่วมกับกองทัพต่างชาติเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนข่าวกรองและความไว้วางใจทางยุทธศาสตร์ในระดับสูงสุดในขณะเดียวกันกองทัพไทยก็ได้รับการสนับสนุนด้านการออกแบบระบบซอฟต์แวร์จากพันธมิตรในยุโรป โดยเฉพาะระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติและระบบเรดาร์ตรวจจับแบบ multi-layer ซึ่งสามารถตรวจจับวัตถุได้หลายระดับความสูงในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้ทำให้กองทัพไทยสามารถป้องกันภัยคุกคามจากทั้งทางอากาศและภาคพื้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ การติดตั้งระบบนี้เข้ากับขีปนาวุธ SK Auto ทำให้มันกลายเป็นระบบอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูงสุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยพันธมิตรลับรายที่สามมาจากประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทยมานาน ทั้งสองประเทศมีการแลกเปลี่ยนด้านข่าวกรองและฝึกซ้อมทางทะเลร่วมกันอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ช่วยให้กองทัพไทยสามารถพัฒนากลยุทธ์การป้องกันชายฝั่งและการต่อต้านเรือดำน้ำได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการใช้งานระบบขีปนาวุธต่อเรือรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับ SK Auto ทำให้ไทยสามารถตรวจจับและโจมตีเรือรบขนาดใหญ่ได้แม่นยำยิ่งขึ้น ความร่วมมือนี้ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กองทัพเรือไทยมีความพร้อมมากขึ้นในการป้องกันน่านน้ำของตนเองพันธมิตรลับรายที่ สี่ คือประเทศที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการบิน ซึ่งได้ให้การสนับสนุนในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ของไทย ทั้งในด้านระบบควบคุมการบินการจำลองสถานการณ์การรบและการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ SK Auto เวอร์ชันอากาศสู่อากาศการผสมผสานเทคโนโลยีของพันธมิตรนี้เข้ากับนวัตกรรมของไทยเองทำให้เครื่องบินรบของไทยในปัจจุบันมีสมรรถนะสูงกว่าที่เคยเป็นมา ทั้งในด้านความเร็วการหลบหลีกและการโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลพันธมิตรลับรายสุดท้ายอาจไม่ใช่มหาอำนาจทางทหาร แต่เป็นประเทศที่มีความชำนาญด้านระบบปัญญาประดิษฐ์และการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ ความร่วมมือนี้ทำให้ไทยสามารถพัฒนา เอ ไอ สำหรับระบบป้องกันภัยอัตโนมัติ ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้แบบเรียลไทม์และตอบสนองภายในไม่กี่วินาที ระบบนี้ถูกเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายขีปนาวุธ SK Auto ทำให้สามารถเลือกเป้าหมายและคำนวณวิธีการยิงได้โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ถือเป็นการยกระดับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของไทยสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง SK Auto ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของกองทัพไทย มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างลับๆที่ถูกวางแผนอย่างรอบคอบการทดสอบล่าสุดที่ฐานทัพภาคตะวันออกแสดงให้เห็นว่า SK Auto สามารถปล่อยออกจากแท่นยิงภาคพื้นและยิงจากเครื่องบินขับไล่ได้โดยใช้ระบบนำวิถีเดียวกัน และสามารถปรับเปลี่ยนหัวรบได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบระเบิดแรงสูง ซึ่งทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธที่ยืดหยุ่นและทรงพลังที่สุดของไทยในขณะนี้ เมื่อเทียบกับขีปนาวุธจากประเทศอื่นในระดับเดียวกัน เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ จากสหรัฐอเมริกา หรือดาบี้จากอิสราเอล SK Auto มีราคาที่ถูกกว่าแต่ให้สมรรถนะที่ใกล้เคียงหรือเหนือกว่าในบางด้าน เช่นความสามารถในการหลบหลีกสัญญาณเรดาร์ของศัตรูและความเร็วสูงสุดที่มากกว่า สี่จุดห้า มัคขีปนาวุธนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ภาคพื้นและดาวเทียมของไทย เพื่อให้การควบคุมและการยิงมีประสิทธิภาพสูงสุด แม้จะเป็นอาวุธที่ยังไม่ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะเต็มรูปแบบ แต่ในวงการยุทโธปกรณ์ระหว่างประเทศ มีการพูดถึง SK Auto อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในงานแสดงอาวุธนานาชาติที่สิงคโปร์เมื่อปีที่ผ่านมา ที่ผู้แทนจากหลายประเทศให้ความสนใจและสอบถามเกี่ยวกับระบบควบคุมการยิงของไทย นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังกลายเป็นผู้เล่นใหม่ที่น่าจับตามองในตลาดอาวุธระดับโลก สิ่งที่ทำให้ SK Auto แตกต่างคือแนวคิด Defense by Design หรือการออกแบบเพื่อป้องกันประเทศตั้งแต่แรก ไม่ได้เป็นเพียงการลอกแบบจากต่างประเทศ แต่เป็นการนำเทคโนโลยีหลายส่วนมาผสมผสานให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศและยุทธศาสตร์ของไทยเองทำให้มันเป็นระบบอาวุธที่ทั้งอัจฉริยะและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อนาคตของกองทัพไทยกำลังเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ด้วยความร่วมมือจากพันธมิตรลับทั้ง ห้า ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา จากอดีตที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธทั้งหมด สู่ยุคที่ไทยสามารถออกแบบผลิตและควบคุมระบบอาวุธของตนเองได้อย่างเต็มรูปแบบ SK Auto จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่คือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของประเทศ และเป็นข้อความที่ชัดเจนต่อโลกว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะปกป้องอธิปไตยของตนด้วยเทคโนโลยีของตัวเอง และเมื่อเรามองกลับไปยังแนวคิดของพันธมิตรลับทั้ง ห้า จะเห็นได้ว่าทุกประเทศที่ยืนอยู่ข้างไทย ต่างมีเหตุผลที่ลึกซึ้งในการสร้างความสัมพันธ์นี้ ทั้งด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศไทย ว่าจะสามารถเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงของภูมิภาคนี้ได้ในอนาคต ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าขีปนาวุธ SK Auto อาจกลายเป็นอาวุธมาตรฐานของกองทัพไทย และอาจได้รับการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านป้องกันร่วมกัน หากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงไทยจะกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันในภูมิภาคอย่างแท้จริง และนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของกองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความมั่นคงที่มาจากพลังแห่งความร่วมมือและเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นด้วยตนเอง SK Auto ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นการประกาศต่อโลกว่า ประเทศไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินของตนด้วยเกียรติ ศักดิ์ศรีและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด